สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับรับสู่ช่องนาทีขยี้ข่าวนะ FC ครับ EP นี้นะครับเนื่องด้วยผม ได้เห็น ข้อความบางอย่าง นะ มันสมควรหรือเปล่าครับนะ ครับ นี่ครับ FC ครับ FC จะได้สังคมตาสว่างทีนะ กับ โพสต์นี้นะครับของไอ้บักนักรบไอ้พวกที่ ไร้สติไร้ความคิดแล้วก็เป็นพวกที่ ไม่ฟังเหตุผลของคนอื่นนะมันก็จะเข้าข้างในพวกมัน นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันโพสต์ว่าไง นี่ครับสิครับเป็นสิ่งที่นักรบนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับน่าจะอยู่ข้างนาที เพราะหูเบา และขี้หึง จนสารเคมีคือสามีอ่ะสารเคมีในสมองอ่ะส่วนของการใช้อารมณ์เนี่ย ไปปิดกั้นสมอง ส่วนของการใช้ผลทำให้ขาดการวิเคราะห์ด้วยเหตุผล แค่เขาปั่นว่ามันจะมาแย่งผัวก็พร้อมที่จะเชื่อเขาทุกอย่าง ทางที่ชัยพลเรียกให้โทรไปหา เป็นหนึ่งคนที่เหมือนรักชัยพลแต่ก็สร้างปัญหาให้ชัยพลตลอดมาเช่นกัน นี่นะครับสิ่งที่นักรบออกมา โพสต์แบบนี้นะครับนะ ทุกคนนะครับแล้ว สิ่งที่มันออกมาโพสต์แบบนี้นะครับมันสมควรเหรอ นะครับ มันสมควรหรือเปล่านะฮะนักรบซึ่งผมไม่อยากจะไปให้ค่ามันนะครับ มันเป็นใครก็ไม่รู้จักแน่จริงมึงเปิดหน้ามาก่อนอย่ามัวเมาน้ำกระท่อม นะครับแล้วก็ได้มีการโพสต์ว่าผมไปหลายโพสต์ในแม้ขนาดป้ามันยังโพสต์ว่าเลย นับภาษาแล้วก็ผมนะครับ ก็บอกแล้วนะครับ ว่าไอ้คนพวกนี้นะครับ มันไม่ได้รักลุงป้าจริงหรอก ออกมานั่งพูดวิเคราะห์ คำเรียงคำพูดสวยหรู ดูมีหลักการดูมีความรู้ แต่จริงๆแล้วสมองนะครับ สมองก็แค่ยิบย่อย นะครับ มีหลายๆโพสต์ที่ได้ออกมาโพสต์ว่าผมซึ่งผมไม่ได้ให้ค่าเลย ผมไม่ได้ให้ค่าไอ้โพสต์ไอ้คนหิวแสงคนนี้เลย นะครับ เจตนาของมึงเนี่ยนะครับ มึงเป็นคนฝั่งนู้นใช่ไหม นะครับที่ไม่เปิดหน้าเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมึงเคยอยู่ฝั่งนู้นนะครับไอ้นักรบ นะครับ เมื่อก่อนเคยอยู่ฝั่งนู้นมึงเคยเป็นใคร มึงรู้ตัวมึงดี นายนักรบ แล้ววันนี้มึงเข้ามาเปิดช่องเป็นนักรบออนไลน์เนี่ย แต่ไม่เปิดใบหน้าเนี่ย มึงกำลังปิดความชั่วอะไรของมึงไว้หรือเปล่า กลัวเขารู้เหรอว่ามึงเคยอยู่ฝั่งนู้น มึงก็เป็นจาก FC คนหนึ่ง ที่เข้ามาแสวงหา ผลประโยชน์จากการทำ YouTube เหมือนกัน อยากมีชื่อเสียงอยากให้คนรู้จัก แต่ก็ไม่กล้าเปิดหน้าตัวเอง กลัวโป๊แตก เที่ยวไปด่าคนนู้นเที่ยวไปด่าคนนี้เที่ยวมาด่ากู กูไปทำอะไรให้มึง แล้วมึงเสือกเรื่องอะไร เรื่องนี้คนที่ไม่สมควรเสือกคือมึง พยายามที่จะมาหิวแสง พยายามที่จะมาบูลลี่กู กูแค่มึนแต่มึงเมาน้ำท่อม นะครับ มึงนี่เป็นคนที่เข้าใจอะไรมาก แก่แล้วคงจะแก่เลยสมองก็คงจะเสื่อม นะ FC พิจารณาเอาครับคนประเภทนี้ที่สามารถออกมาติงป้าได้ ควรจะคบต่อหรือควรที่จะ ยกเลิกติดตาม ดูเอากันเอาเอง อนาคตหมดนะครับในทางด้านโซเชียล ถ้ายังทำตัวต่ำๆยังทำตัวโหนาตาไปไล่ โดยที่ไม่ฟังเหตุผลของคนอื่น มึงก็ไม่แตกต่างอะไรกับพวกที่ มีอคติหรอกครับ มึงเป็นทีมงานใครมึงรู้ดีแล้วมึงเข้ามาตรงนี้มึงต้องการอะไร โอเค คำพูดของมึงอาจจะดูสวยหรู กูก็พูดได้ถ้าไม่เปิดหน้าแล้วมีหนังสืออ่านเนี่ย จดสคริปต์พูดเนี่ยโดยที่กูหันกล้องมาทางอื่นทำเป็นจอมืดๆเนี่ย หลักการการพูดกูก็คงไม่แพ้มึงหรอก แน่จริงมึงพูดโดยที่อาการที่มึงไม่ต้องอ่านหนังสือสิ ต้องมีสคริปต์สิมึงทำได้เปล่า แต่ที่มึงไม่เปิดหน้าจอทำเป็นจอมืดบ้างอะไรบ้าง เพราะมึงอ่านข่าวอ่านสคริปต์ อ่านตามใบสั่ง แล้ววันนี้ มึงก็เผยธาตุแท้ของออกมา ด้วยการเข้าไปคอมเมนต์ กับสิ่งที่มึงทำเนี่ย มึงสมควรหรือเปล่า นะ เพราะฉะนั้น พฤติกรรมระยำตำบอนแบบนี้ อย่าไปทำที่อื่น เอาเวลา ไปดูแลตัวเองและครอบครัว ให้ดีๆ ก่อนที่จะไป ว่าคนอื่น ติติงคนอื่น ทั้งที่คนอื่นไม่ได้รู้ตัวตนของมึงเลย คำพูดมึงไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ามึงเป็นคนดีหรอก หลักการในการพูด เห็นลุงชมหน่อยเหลิงเหรอ เห็นลุงพูดหน่อยแล้วสดเหลิงเหรอ ไม่ต้องเหลิง มึงก็แค่ขยะโซเชียลคนหนึ่ง เท่านั้นเอง พยายามเข้ามาโน้มน้าวเพื่อจะเอา FC กลับไปอยู่กับจันนู่นไป นะกลับไปอยู่กับน้องจันของมึงนู่น นะครับ ไม่ต้องเสือกมาเสอะเรื่องของกู นะ ไม่ต้องเสือกมาเสอะ พยายามอยากจะมีตัวตน พยายามอยากจะมีชื่อจะมีหน้ามีตาในโซเชียล ก็เลยดิ้นรนทุกอย่างด้วยการด่าผมโพสต์ด่าผมแล้ววันนี้ล่าสุดก็ ออกไปคอมเมนต์ว่าป้า ดูอะครับ คนนี้ครับคุณลุงเคยชื่นชม เคยพูดในไลฟ์สดถึงมัน นะครับ ถึงกูจะมึน มันก็เรื่องของกู มึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาหิวแสง ไม่ต้องเสือกเข้ามาหิวแสง ในเรื่องที่กูทำมันอยู่ มึงอาจจะได้รับข้อมูลมาแบบผิดๆกูไม่ได้ว่าอะไร นะไอ้นักรบ อย่าไปดูใครสิครับไปยกเลิกติดตามซะ ไอ้ช่องที่ไม่มีจุดยืน ไอ้ช่องที่เข้ามาโดยที่ไม่เปิดตัวตน เราเจอสังคมแบบนี้กันมากี่คนแล้ว ตั้งแต่อีเต้แล้วนะครับ ตอนนี้มานักรบอีกแล้วนะครับ ดูกันเอา